วันนี้มีการประชุมครม.นะคะที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะรัฐมนตรีหลายคนก็ถูกถามถึงเรื่องร้อนในกระทรวงเกษตรด้วยล่าสุดอย่างคุณธรรมนัสนะคะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าบอกว่า <coughs> ฮะ
มีใครหลบตาไหม มีใครหลบตาไหม
อันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปดู
แกล้งเขี่ยกระดาษแกล้งเขี่ยกระดาษกันนะ
<laughs>
เอาเท้าเขี่ยกันนะข้างล่างใต้โต๊ะ
มติชน เขี่ยดิเขี่ยหรือว่าตัดเตะตัดขาใครหรือว่าเราก็ไม่รู้นะ
เขี่ยดูเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
<laughs> ร้อยเอกธรรมนัสให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะคะมติชนออนไลน์พาดหัวข่าวไว้ว่าธรรมนัสกร้าวป้องลูกน้องชี้กระทรวงคือผู้เสียหายขู่สื่ออย่าทำให้คนถูกรังแกเป็นผู้ร้ายแล้วก็ท้าเปิดคลิปต้องปล่อยให้จบเพราะว่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยบอกว่าโอ้ยคลิปคือตอนนี้มันมีหลายคลิปเสียงมากเลยใช่ไหมคะ
คือผู้กองเข้าใจผิดแล้วสื่อเพียงแต่จะรู้ว่าพวกคุณทำอะไรกันอยู่ในนั้น
อืม
เขาไม่ได้การไปอะไรมากมายนักหนาสื่อไม่ได้การอะไรเขาต้องการพวกคุณทำอะไรกันอยู่ในนั้นแล้วมันมีอะไรที่เป็นสิ้นเปลืองภาษีของประชาชนไหม
ค่ะ
เสียหายกับชื่อเสียงขององค์กรไหมประเทศไหม
ค่ะ
มีการทุจริตคอร์รัปชันหรือเปล่า เขาถึงอยากจะรู้ไงคุณช่วยชำระสะสางให้จนสิ้นกระแสความได้ไหม
อืม
ให้หายสงสัยเลยในนั้นมันต้องมีไอ้ตัวชั่วร้ายต้องมีตัวชั่วร้ายตัวดีอยู่บ้างใช่ไหม
อืม
หรือมีตัวชั่วร้ายอยู่ทั้งหมดเลยมีตัวดีตัวเดียวอย่างนี้ก็ต้องเอามาให้หมดเลย
ใช่
อืม
ก็ที่บอกไงเหมือนต้องยืมคำพูดตำรวจมาไงว่านิ้วไหนเสียต้องตัดทิ้งอะ
มันไม่เหลือนิ้วเลยไปกันมือกุดไปเลย
แล้วก็กลายเป็นโดเรมอน
เดินกุดกันหมด
มือกุดกันหมดเลย
<laughs> ไม่ มีนิ้วแล้วอะไรอย่างนั้น
ข้อมือก็ไม่เหลือ
ใช่
แล้วก็คุณ
ตัดไปเรื่อยๆแขนก็หมด
ใช่
รัฐมนตรีพลังงานค่ะคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะกรณีที่ว่ามีการลงนามในเอกสารคำสั่งให้นายเจ๋งดอกจิกออกจากคณะทำงาน ว่าโดยคุณพีรพันธ์บอกว่าผมไม่รู้เรื่องนี้เรื่องนี้ไม่ยุ่งนะคะนักข่าวถามว่าสามารถระบุวันที่ให้พ้นจากคณะทำงานได้หรือไม่นายพีรพันธ์ตอบไม่ตอบแล้วก็เดินเข้าห้องประชุมไปทันทีนะคะคือ เรื่องนี้มันจะมีผล ว่า เจ๋งเนี่ยจะโดนข้อหาคือเป็นเจ้าพนักงานเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่หรือว่าเป็นแค่แบบกฎหมายอาญาธรรมดาถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยแล้วไปเรียกรับผลประโยชน์เนี่ยก็จะโดน
สองต่อ สอง
หนัก
ใช่ก็จะ
ต่อ
หนักหนัก
โดนหนัก
สองต่อ
ใช่ค่ะภูมิ
พี่ศรีก็โดนหนักด้วย
พี่ศรีทำไมอ่ะ
ใช่ใช่
เอาเขาร่วมกับเจ้าหน้าที่รัฐไง
เอางั้นด้วยเหรอ
ถูกต้องเขาอย่างนั้นแต่
ใช่ข้อหาที่เขาโดนน่ะ
ถ้าไม่ใช่คุณเจนปั๊บก็กลายเป็นตบทรัพย์
ตบ
ทำไม
ธรรมดา
ทรัพย์ขู่กันโชคทรัพย์เฉยๆอะไรอย่าง
ผมตบทรัพย์คุณไม่เกี่ยวกันเลย
เฮ้ยทำไมกฎหมายมันเป็นงั้นอ่ะ
นั้น
เอา ไม่รู้ไง
คนธรรมดาไปร่วมเจ้าที่รัฐมัน
โดนหนักโดนหนักโดนด้วยโดน
อะไรกัน
<chuckles>
ไปด้วย
เฮ้ย
เออ
สมมุติติดสินบนอย่างเงี้ย
วันหลังเราไม่ทำแล้วเราไม่ทำแล้วอย่างเงี้ยนะเราไม่เอาละไม่ทำแล้ว
กฎหมายทุจริตไงเขาเขียนเอาไว้แรงนะแต่นี่ขนาดแรงนะเนี่ย
เลิก เลิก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  ไม่เห็นมีใครติดคุกสักคนนึง
เออ
โทษถึงตลอดชีวิตจะนะจำคุกอ่ะสูง
เนอะ
ค่ะ
มาก
ใช่ค่ะ ภูมิธรรมเวชยชัยค่ะ รัฐมนตรีพาณิชย์ก็ให้สัมภาษณ์นะคะ เพราะว่าเป็นรองนายกกำกับดูแลกระทรวงเกษตร ภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่าการตบทรัพย์ข้าราชการมีอยู่ทุกกระทรวงแหละ แหมฟังเรารู้สึกดีจัง
เอ
<chuckles>
อ
มีอยู่ทุกกระทรวงแหละ
น่าดีใจนะ
มีทุกกระทรวงแล้วใครตบรู้ไหมนัก
เออ ค่ะ
นักการเมือง
การเมือง
ตนคิดว่าคนธรรมดา
และตอบพร้อมกัน
คนธรรมดาหากแพ้ใจตัวเอง โอกาสที่จะเกิดการคอร์รัปชันก็เกิดขึ้นได้ จึงควรระวัง
ไม่ใช่ภาษาสูงใช้ภาษาสูงมากเลย
เออ
ปีกันไดฟัง
ค่ะ และจัดการให้เด็ดขาดตามที่นายกรัฐมนตรีได้ให้นโยบายไว้ ซึ่งกรณีนี้สามารถเกิดขึ้นได้ทุกกระทรวง แต่จะมีหรือไม่มีหรือมากน้อยเพียงใดต้องขึ้นอยู่กับความเป็นจริงด้วยนะคะ
คุณไปจัดการกับกรมการค้าภายในเรื่องตั้งช่างตวงวัดหน่อยว่าไอ้เติมน้ำมันเต็มลิตรเต็มอะไรเลยหรือเปล่าเนี่ยนะ
เออ
สมัยก่อนจะมุสลิมไปไหนมาเขาจะเอาเชือกนี่ไปด้วยนะ ไอ้กิโล1 กิโลไปวาง
ตั้งเลยช่าง
ตั้งเลยเนี่ยช่างเลยนะถ้ากงปุ๊บก็แม่ค้าก็โดนไง
กรมตาช่าง
อ๋อ
จะมุสลิมไปตลาดเนี่ยเอานี่มาเครื่อง1
เหรอคะ
กิโลเนี่ยไปตั้งไว้เลย
เหรอ
ชั่งมา1 กิโลว่าเที่ยงไหมเอา
อ๋อ
นี่
เครื่องชั่งของเนี่ยของแม่ค้ามาตั้งแล้วเอาเครื่องชั่งกิโลไปตั้งดูเทียบกันไหม
ผมไปต่างจังหวัดไอ้เรื่องเติมน้ำมันไม่เต็มนะปรากฏว่าปั๊มนี้นะคนเข้ากันเต็มเลย
อืม
เออ
เอารถไปจอดแล้วก็ไปฉี่กัน
เออ
ไม่มีคนเติมน้ำมันเลยหลายปั๊มเป็นอย่างนั้นด้วย
เออ ใช่ไหม เออ
เพราะว่ากลัวเติมไม่เต็ม
เออ
แต่ไปช่วยฉี่เขาให้เต็มเร็วๆ
อืม แต่นี้คุณมาตราช่างตัวคุณไปดูแลหน่อยนะอย่าไปที่ระเหยไปเที่ยว
ค่ะ <coughs>
LA พูดเจ้ยเจ้าเรื่องดิจิทัลซึ่งไม่ใช่เรื่องของคุณ ใช่ไหม
พูดถึงเงินดิจิทัลนะคะ ก็เมื่อวานคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า คือนักข่าวก็อยากจะรู้ไหนๆก็บอกว่าจะเดินหน้าใช่ไหม โครงการเงินดิจิทัลเนี่ยจะเดินหน้าแล้วจะประชุมกันเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ คุณจุลพันธ์ก็เลยบอกว่ายังไม่มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายเติมเงินดิจิทัล 10,000 บาท
เขาเดินหน้า 1 ก้าว
ที่นายกเป็นประธาน
ถอยหลัง3 ก้าว
<chuckles>
และก้าวทางซ้าย4 ก้าว
ค่ะ คือจะประชุมเมื่อไหร่เนี่ยยังไม่มีกำหนดนะ แต่ว่าคณะทำงานเนี่ยได้พูดคุยกันอย่างไม่เป็นทางการกันอยู่ตลอดอยู่แล้ว ตอนนี้คืออะไร ตอนนี้จะประวิงเวลาได้ยังไง
พูดกันว่าไง
ฮะ
พวกเราเอาไงกันดีวะเนี่ย
<laughs> ตอนนี้คืออ้างแต่ว่ารอหนังสือจากปปช. คือปปช.ที่
ปไปกกตก็ได้มาแล้วนะกลตอะไรก็
ทำการศึกษา กฤษฎีกาไง
ได้มา
กฤษฎีกา
ไอ้
แล้วนะ
ก็ได้แล้ว
ตอนปีใหม่บอกรอกฤษฎีกาไง
นี่ไม่ซึ้งพอไม่ซาบซึ้งพอ
พอ กฤษฎีกาเสร็จแล้วเอารอปปช.อีกนะคะ นี่ก็รอมาเกือบ2อาทิตย์แล้ว
เดี๋ยวก็สตขอสตงมาอีกนะ
ก็รออีกเดือนหนึ่งเขาก็จะมีข้อไปเขาเรื่อย
ค่ะ ค่ะ
ไปเรื่อยอ่ะ
ค่ะค่ะ
คือตกลงมันเป็นเงินดิจิตอลทิปอ่ะ
ๆรัฐมนตรีคลังก็ไม่เคยออกมาพูดเลยสักแอะ
<chuckles>
ใช่เงียบ
น่าปลดออกนะ
อ๋อรัฐมนตรีคลัง
เงียบเลย
รัฐมนตรีคลังคนนี้
บอกให้นายกปลดรัฐมนตรีคลังมาได้แล้ว
รัฐมนตรีคลังตอนนี้
เศรษฐกิจก็ไม่ได้เรื่องอยู่มา 6-7 เดือนเนี่ยแล้วก็ทำไมอ่ะ
ไม่บริหาร
รัฐมนตรีคลังตอนนี้
ไม่ดูเรื่องคลังก็ไปโทษแต่
อ่า
กำลัง
ผู้ว่าแบงค์ชาติ
เตรียมรอรับหมีแพนด้าค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้คือเขาเรียกว่าหลังจากที่ได้มีการต้อนรับรัฐมนตรีต่างประเทศนายหวังอี้นะคะรัฐมนตรีต่างประเทศของจีน แล้วก็ ฟรีวีซ่าไทยจีนเรียบร้อยแล้วเริ่ม1มีนาคมใช่ไหมคะตอนนี้ก็กำลังแบบโอ้มีความภาคภูมิใจมากเลยว่าทำสำเร็จในรัฐบาลชุดนี้ แล้วก็เมื่อวานมีการลงนามในข้อตกลงความร่วมมือนะคะเกี่ยวกับกระทรวงเกษตรนะคะก็จะมีภาพของร้อยเอกธรรมนัสนี่แหละไปร่วมลงนามกับนายหวังอี้ แล้วก็นายกก็ให้สัมภาษณ์เนี่ยบอกว่าจีนเนี่ยเขาสนใจแลนบริดจ์ด้วยนะเขาเป็นคนถามเองเลยนะเรื่องแลนบริดจ์อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่รัฐบาลจีนนะเอกชนจีนก็สนใจ
เขาจีนถามว่าใครเป็นตัวโง่ที่คิดเรื่องนี้
<laughs> อันนี้ล่ามไม่ได้แปล <laughs> ล่ามอาจจะแปลไม่ครบ
ใคร ใครเป็นตัวโง่ที่คิดเรื่องโครงการนี้ออกมา
เขาสนใจท่าเรือนะอยากลงทุนน่ะใช่ไหมเพราะว่ารถไฟมันมาส่งของสินค้าก็ออกไปนี่เพราะท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยมัน วันอะไรอะเยอะเจ้าของก็มีนี่ถ้าเขามาลงทุนเองก็มีท่าเรือสองฝั่ง
คุณจำธนาคุณจำทวายไม่ได้เหรอ
ทำไมเขาไม่สนใจล่ะ เออ
ทวายจะไม่ได้เหรอเ
ค่ะ
เออ
ห็นไหม
ค่ะค่ะ
ทวายนี่นะโครงการเดิมเขาจะมาจากแม่สอดข้ามพิษณุโลกไปดานังแล้วนะไปดานังแล้วนะ
ข้ามมา เชื่อมมาเลยใช่ใช่ใช่
ไปถึงดานังอะเหรอคะ
กว้างกว่าไอ้นี่
อ๋อ
นี่ก็แลนด์บริดจ์อีกการหนึ่ง
นี่ไหนมีงานหนึ่ง
อ๋อ
ท่าเรือขึ้นที
เสร็จแล้ว
่
แล้วเป็นยังไงคะวายไปแล้วเหรอคะ
นั่นอ่ะ
วายไปแล้ว
วอดวายไปแล้ว
วอดวายไปแล้ว
วายไปแล้ว
ถนนไม่กี่กิโลอ่ะยังไม่เสร็จเลย
เออ วันนี้เป็นพาดหัวข่าวของหนังสือพิมพ์บางฉบับด้วยนะคะว่าเราจะได้ต้อนรับแพนด้าแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่คุณเศรษฐาเนี่ยไปเจรจามาให้ได้นะคะคุณเศรษฐาบอกว่าเราจะมีแพนด้ากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คือ ตาเข้าทั่วนี่ก็เหมือนตาแพนด้าอยู่แล้วไง
ส่วนเมื่อไหร่ก็ตามส่วนเมื่อไหร่เนี่ยก็คาดว่าจะดำเนินการให้เร็วที่สุดนี่จะได้แพนด้ากลับมาแล้ว
เขารำคาญอ่ะ
มันเหมือนเป็นสัตว์หมีที่มันมีถุงเท้าใส่นะ ที่จริงน่าจะแลกของเราไปนะของเราสองสีนะ
รำคาญ อืม
แลกกับแพนด้ามา
เออใช่เอาสีแดงเขียวไปใช่
แล้วก็แลกตัวของเราไปเขียวไอ้ตัวที่ใส่เขียวแดงเอา
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไปฝากไว้ใน
เออ
จะแพนด้าสูงที่สุดในโลกเลย
จีน ให้คนดู
ใช่
ค่ะค่ะ
ห้อยโหนปีนป่ายได้หมดอ่ะ
ค่ะมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของก้าวไกลค่ะคือมันสืบเนื่องมาจากกรณีของนายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณสสฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลนะคะจริงๆเรื่องนี้เนี่ย มีการตรวจสอบตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วคือข่าวว่านายเรืองไกรลีกิจวัฒนะเนี่ยได้ไปร้องคือเหมือนกับส่งเอกสารคำร้องนะคะไปให้ตรวจสอบนายนวรินทร์ทองสุวรรณซึ่งปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นนายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณสสก้าวไกลเนี่ยเคยถูกศาลพิพากษากระทำความผิดตามพรบรับราชการทหารให้ตัดสินจำคุก1เดือนโทษจำคุกให้รอลงอาญาคือคุณเรืองไกรให้ตรวจสอบว่าตรงกับบัญชีทรัพย์สินที่เคยยื่นต่อปปช.หรือไม่นะคะก็มีการส่งเรื่องไปหลังจากที่มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรื่องก็คงก็จบไปแล้วก็ต่อมาเนี่ยนายจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณก็เป็นหนึ่งในสส ที่สนับสนุนให้มีการเขาเรียกว่าปฏิรูปกองทัพยกเลิกการเกณฑ์ทหารนู่นนี่นั่นเนี่ยเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเขาก็เลย ออกมาแฉไงว่าเนี่ย ตัวเองมีปัญหาเรื่องนี้ใช่ไหมหนีทหารหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบวกกับ นายแทนคุณจิตอิสระนะคะพร้อมด้วยเคสามถุยแล้วก็แนวร่วมของเขาว่าตอนนี้หลายถุยแล้วก็ไปร้องเรียนขอให้สภาเนี่ยตรวจสอบจริยธรรมนายจิรัฏฐ์ที่ปรากฏชัดว่ามีการหนีทหารเนื่องจากว่ามีคำพิพากษาคงอ้างอิงมาจากข้อมูลของนายเรืองไกรด้วยส่วนหนึ่งนะคะมีคำพิพากษาตัดสินไปแล้วว่าหนีทหารมีโทษบทลงโทษอะไรเรียบร้อยแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นายจิรัฏฐ์เนี่ยดันนำใบสด43มาแสดงต่อสื่อมวลชนว่ามีการจับใบดำใบแดงก็เลยอยากจะให้ตรวจสอบเรื่องนี้ว่าเป็นเอกสารปลอมหรือเปล่านะคะทันทีที่มีเรื่องนี้ออกมาเนี่ยค่ะ
ตอนนี้สี่ถุยแล้วป่านนี้สี่ถุยแล้วเกินสามถุยแล้ว
เมื่อวานนี้ทางทหารเองเนี่ยทหารก็เลยต้องออกมาตั้งโต๊ะแถลงใช่ค่ะออกมาตั้งโต๊ะแถลงถึงเรื่องดังกล่าวนะคะโดยก็แถลงในหลักการแหละว่าการที่จะได้ใบสด43มาเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะคือต้องมีลายเซ็นของใครกี่คนและได้เมื่อไหร่คือได้เนี่ยต้องได้วันนั้นเลยและแต่ว่าถ้าเกิดมีคำพิพากษาเนี่ย
ตั้งโต๊ะแถลง
นั่นหมายความว่าหลังจากรับทราบคำพิพากษาแล้วคุณต้องไปเกณฑ์ทหารทันทีเขาก็พูดโดยหลักการเนี่ยซึ่งมันไม่ตรงกับสิ่งที่นายจิรัฏฐ์เนี่ยเอามาแสดงว่าถ้าตัวเองอ่ะโดนศาลพิพากษาแล้วเนี่ยมีใบสด43ได้อย่างไรใช่ไหมคะก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตข้อสันนิษฐานข้อสงสัยว่ามีการปลอมแปลงเอกสารของทางราชการหรือเปล่าซึ่งทางทบ.เองนะคะโดยพลโททวีภูลริมสาครผบ.หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนเขาก็บอกว่ากำลังรวบรวมหลักฐานแหละก็ต้องดูว่าถ้าผิดไปก็ต้องดำเนินการเพราะว่า
มันไม่มีลาย
มันจะปลอมแปลงเอกสาร
พิมพ์นิ้วมือ แล้วก็หลายลายนะไม่ใช่ลายนี้ลายเดียวที่ทำแบบนั้นมันจะเก๊มันจะอะไรโดนต้มโดนตุ๋นหรอกไอ้เกณฑ์ทหารก็อีกเรื่องหนึ่งที่มีการจ่ายตุ้งจ่ายตังวิ่งเต้นกันได้
ค่ะ ค่ะ
มันทุกเรื่องอะครับ
อ๋อมันวิ่งได้ <laughs> มันวิ่งเหรอคะ
วิ่งต้องวิ่งฮะ มันต้องไหล
อ๋อวิ่งนี่ไม่ใช่ทดสอบสมรรถภาพเพื่อที่จะผ่านเข้าเกณฑ์ทหารอะไรไม่ใช่
ใครอยาก
เขาวิ่ง
ใช่ไหม
เป็นใคร
ด้วยเต้นด้วย
คะ
ไม่อยากเป็น
ไม่วิ่งอย่างเดียววิ่งแล้วเต้นด้วยไง
อ๋อวิ่งด้วยเต้นด้วย
ต้องรู้จัก
เต้นสลับด้วย
สัตดีแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ใช่
เออ
ค่ะค่ะค่ะ
ไหมใครอยากเป็นใครไม่อยากเป็นไม่อยากเป็นต้องทำยังไงก็จะมีคนอธิบายให้อย่างเงี้ยพวกนี้คือข้าราชการประเทศนี้เมตตา
อืม เออใช่ เขาให้ความอนุเคราะห์บอกว่าควรติดต่อใครใครจะคนนั้นโอเค
สูง เหมือนอย่างเมื่อกี้ก็พูดไงว่าอ๋อแล้วคุณรถ
และเออ
ผมเมตตาให้หน่อยช่วยนะครับไขกุญแจให้อะไรต่ออะไรเงี้ยค่าไขกุญแจอะไรอย่างนี้ว่านั่นแหละ
ใช่
อื
สินน้ำใจ
ม <chuckles> รางวัลนำจับ บางทีมันก็ต้องมีเรื่องรางวัลนำจับ
สินน้ำใจ
ไม่งั้นต้องไปศาล
กันบ้างอะไรอย่างงั้น
จากสินน้ำใจกลายเป็นส่วนแบ่งในโรงพัก
นะ ไม่งั้นต้องไปขึ้นศาลนะถ้าดื้อ
ค่ะ
อืม
ดึงไม่ยอมรับ
ใช่ใช่
ค่ะค่ะ
เสียเวลาทั้งวันนะ
ก็นี่แหละ นายจิรัฏฐ์ก็เลยต้องออกมายืนยันว่าเอกสารที่ตัวเองมีเนี่ยเป็นเอกสารจริงแน่นอนนะคะ แล้วก็
แล้วเมื่อกี้ก็เกี่ยวอีกนี่
ไม่มีลายนิ้วมืออะไรไม่เหรอ
ประธานอะไรกรรมาธิการเนี่ย
อืม
ก็โดนอ้างอิงก้าวไกลอยู่ใน
ก้าวไกลอ๋อ
อยู่ใน
อะไรนะ สสเท้งใช่ไหม
อยู่ใน อยู่ในเจ๋งด้วยเนี่ย
สสเท้ง สสเท้ง
เอ่ยถึงอ่ะ
เออ
โอ้ยตอนนี้งานเข้าเยอะเว้ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้ววันที่เท่าไหร่ที่เขาจะฟังผล
พรุ่งนี้ไงคะ
คนดีไม่เคยมีนะจริงๆประเทศนี้
ค่ะ
หายาก
พริษฐ์ วัชรสินธุ โฆษกก้าวไกลออกมาบอกว่ากรณีของจิรัฏฐ์ต้องแยกออกจากพรรคนะ <chuckles> แต่ก็พร้อมให้ความร่วมมือทุกด้าน ยินดีให้ตรวจสอบ
ผลิตนี่ก็คดีติดตัวอื้อซ่าเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ผลิตนี่มีหรือยัง ผลิตวัชรสินนะ
สึกยัง อ๋อไม่ใช่
ยัง
ไม่ใช่นะอันนั้นเพนกวิน
ไม่ใช่ อันนั้นเพนกวินเพนกวินเพนกวิน
อันนี้ไอติมอันนี้ไอติม
อันนั้นไม่รอด
ไอติมไอติมไอติมฮะ
นั้นยะรอดยาก
เออ
สึกไหมยังอ่ะสึกไหมยัง
ไม่รู้ เงียบไปเลย เราก็
รู้สึกบวชนานกันไปนะ
ไม่รู้ว่าชะตากรรมของเพนกวินเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนั้น
บวชลดน้ำหนักก็ไม่ได้นะ
ค่ะ พอไอติมออกมาพูดอย่างนี้เนี่ย คนก็จะแบบเอาอีกแล้วนิยาก้าวไกล พอมีอะไรขึ้นมานะ ก็จะแบบว่า อ๋อ มันเป็นเรื่องเฉพาะตัว อันนี้มันก็เป็นเรื่องของนายจิรัฏฐ์อะนะ ก็ต้องแยกออกจากพรรคอย่ามาเหมารวมว่าพรรคเขา ประกอบไปด้วยอะไรนะ คนที่ทั้ง ใช้ความรุนแรง ละเมิดทางเพศ อันนี้มีเรื่องแบบ มีข้อกล่าวหาเรื่องหนีทหารอีก
เยอะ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 
ปลอมแปลงเอกสารราชการ
ปลอมแปลงเอกสารอีก
เรื่องอะไรที่ไม่ค่อยตรงกับกฎหมายเท่าไหร่นะเขาก็
ค่ะ
คงรู้ไม่เท่าถึงการนะ
รู้เท่าไม่ถึงการ
เดี๋ยวเขาขอโทษสังคมเองอ่ะ
คนมันเยอะคนมันเยอะทำ
ค่ะค่ะ
เขาขอโทษสังคมเอง
ไม่ได้
ค่ะ
รู้เท่าไม่ถึงการ
เอาล่ะ วันนี้หมดเวลาของชวนคิดชวนคุยแล้วค่ะ กลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News1 ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News1 ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News1 เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ